อาจจะหมูลงมา
สวัสดีครับ FC เกิดอะไรขึ้นครับ FC เกิดอะไรขึ้น FC มีหมูลงมานะพี่น้อง
ดีจี้อย่า
จีจี้
โอ้นี่หมูป่านี่
หมูใครไม่รู้นะ FC มัน
ชินขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าหน้ายาวแบบนี้หมูป่า
หลงหลงหยุดเลย
มีหมูนะ FC หมูใครไม่รู้มัน
มันน่าจะเดินทางมาจากในป่านู่นนะ งูหลงทาง
หมูใครไม่รู้นะ FC
เออเขาอยู่ด้วยหลงให้เขาอยู่ด้วย
หลงหลงหลง
มันหิวมากเลยปล่อยมันกินเลย
มันมากินผักบุ้งนะ FC
หลงมานี่หลงหลง หลงมานี่ลูก
เจอหมูนะพี่น้อง
อย่าได้เสียเงินหลายพันนั่นน่ะ
หลง
หลงเออเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันซะ
มันซิดมึงนะมันซิดนะ
เป็นเพื่อนกันซะอย่ากัดกัน
หน้ามันยาวมากเลยไปดมหีหมูแล้ว
นี่นะ FC เบื้องต้นไม่รู้ว่าหมูใครนะพี่น้องมา แต่ในหมู่บ้านเราไม่มีหมู
ถ้า3 วันไม่มารับกลายเป็นหมูในโพธิ โอ้กินผักบุ้งใหญ่เลย กินเลยกินเลยกินเลย
อันนี้คือหมูใครไม่รู้นะ FC
หมูนั่นน่ะมันไม่ใช่หมานั่นน่ะ
หลงกำลังเช็คเพื่อนอยู่
หลงหยุดเลย มันคิดว่าหมา
ถ้าเป็นหมูไอ้ตรงอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจับรูปท้องมันจะกิ้งเลย
อย่านะถึงเรา
ผม
ถ้าหน้ายาวแบบนี้หมูป่าแท้นะนี่
จะอ้วนเหมือนกันแต่เราไม่ใช่เพื่อนนะ
เคย
หลงหลง
ลูบท้องมันอยู่
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง ลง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 
หลงหลง ไอ้หลงจีจี
จะได้เสียเงินด้วย
จีจีมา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 
ลูกมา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 ลูกมา บ่วงเอาเชือกเอาเชือกคล้องบ่วงไหม
หมูใครไม่รู้นะ FC ไม่รู้ว่าหมูใครนะพี่น้อง อ่ะใคร หมูใครหายนะฮะมารับด่วนนะ FC ตัวนี้นะถ้าเป็นคิดเป็นมูลค่าเงินน่าจะประมาณ 3-4 พันได้นะ FC ไปไปไป ไปอยู่บ้านหน่อยเร็ว หมูใครไม่รู้นะ FC หลงเข้ามาในบ้านผมเนาะ แล้วก็มีหมาเห่านิดหน่อย หลง อย่า หลงอย่า ไอ้หลง หมูใครล่ะเนี่ยพี่น้อง หมูใครไม่รู้ FC เฮ้ย เฮ้ยรถชนเลย หมู FC หมูใครไม่รู้ โน่นวิ่งไปโน่นแล้ว อะไรจะเอาไงทีเนี้ยมันก็หายไปในป่าแหละ ว่าจะจับเอาไว้ให้อยู่นะหมูใครไม่รู้นะ โน่นวิ่งกลางถนนไปโน่นแล้ว FC ไปโน่นแล้ว FC วิ่งออกไปข้างนอกแล้ว วิ่งสวนไปกับรถแล้ว อ่ะไม่รู้ว่าหมูใครเนาะ นะครับ หมูใครก็มาตามหาเอาเองนะ FC อยากจับให้อยู่แต่ว่ามันจับไม่ได้ มันไม่ให้จับนะ FC นู่น ไม่ใช่โดนรถเหยียบแล้วบนนะ เห็นปวนเปี้ยนปวนเปี้ยนอยู่กับล้อรถนะ FC ฮะ จับเลยเหรอ เดี๋ยวเอารถ สามล้อไฟฟ้าก่อน
เอาไปแล้วเหรอ
มันไปโน่นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
สามล้อพ่วงมาเลยมันได้อะไรคุณ
ซาเล้งเลยเหรอ บอกไรเอาซาเล้งไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาสามล้อไฟฟ้าไป ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหมูนะ FC มาขึ้นรถมา
ได้พลานคือไหม
คือ
ไป น้องให้ไปลงคลิปก่อน
เหรอ
ไม่ต้องเอาแล้ว โอ้โหทันไหมเนี่ยภารกิจด่วนเลยเนี่ย
รุนไปตอนไหนตอนไหนแล้ว
ไอ้ยา เจ็บคอเลย วิ่งเลย แต่ไม่ค่อยแรงนะรถนี้เนาะ
เฮ้ยมันจะไปถึงไหนแล้ว
เมื่อกี้เห็นรอยอยู่ตรงนู้นอ่ะ เห็นรถกระบะตามหลังอยู่เมื่อกี้
เหรอ
ถ้าหมามามันจะตื่นหมา
จีจี้ไปเลย
ว่ามันเข้าป่าด้วยหรือเปล่า
เข้าป่าแน่ๆเลย
มาดูก่อนเนาะสักแป๊บเนาะ ถ้าไม่เจอก็กลับ
เพราะว่าเข้าป่าวะ
เพราะเมื่อกี้อ่ะรถตามหลังมันอยู่ เราเรือมอสปอร์ตไลท์มันเอ้ยนี่ดำๆน่ะ
ฮะ ใช่ไหมน่ะ
นู่นหมาเห่าอยู่ในป่านู่น
ฮะ
นู่นเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป
เรื่องไหน
นี่ไงหมาเห่าอยู่นู่น หมาอยู่
นี่เหรอ
ใช่ เจ้าของก็จะไม่ด่าเราป่ะ
น่าจะไม่ด่า
มันหลงตามนี่เลยเหรอ
สวนเขาหรือเปล่าวะนี่
ใช่
นี่เปล่าวะ
ใช่นั่นแหละ
โอ้นี่ไง
จับได้ไหม
เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวจับเอาไว้ไปคืนเจ้าของ
เอาไม้คล้องหรือเปล่า
จับไว้ไปคืนเจ้าของ ลอง ลองจีจี้
ไม้ดีกว่า
ไม้ใช่ไหม
ไม้นะ
เฮ้ยเข้าป่าเลย เข้าป่าเลย เฮ้ยมันต้องไล่หมาก่อนนะอันดับแรก เดี๋ยวเอาไม้ไล่หมาก่อน จีจี้
เข้าป่าแล้วทีนี้
เข้าป่าเลยยากเลย
หมามันเห่าเกิน
ไปแล้ว
ไอ้ย่า
ข้ามลวดหนามไปแล้ว
จบแล้วทีนี้
ข้ามลวดหนามไปแล้วเรียบร้อย มันไม่ได้แล้วเรา เดี๋ยวผมขี่รถตามหลัง หมูใครไม่รู้ FC อ่ะ โอเคครับ FC ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมน่าจะจับไม่ได้นะพี่น้อง
ว่า
สรุปเจอเจ้าของแล้ว
จะผูกไว้ให้กลัวมันไป
นี่หมูญาติเพื่อนนี่
นั่นเด็กคอก
เอาเราไม่เคยเห็นหมูเลยนะ จ้างก็ไปอลิไอ้ต้อไปก้มเดือรออะไร
ลีกี่ตื้อเลยล่ะ
ฮะ
โอเคเจอเจ้าของเรียบร้อย
เจอ อัมบริกอะเนาะ
อเมริกหลานก็แต่ไม่ได้กินนะ
ไปเรากลับพาหมาเรากลับดีกว่า ไอ้หลงป้ากลับมา ไป
หลงกลับหลงกลับหลง
หลง
มันไม่ยอมกลับแน่นะ
หัวต้องอุ้
เจ้าต้องไปอุ้มมันแล้วล่ะ
มไม่หลงกลับแล้วล่ะ
เจ้าไปอุ้มไป
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับเฮ้ยยัง
ขับสามล้อกลับไป